ในวันนี้ทีมข่าวซีซีนิวขีดไลท์ขอพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับทุเรียนสีทองถ้ำสิงห์ผลไม้มงคลของดีเมืองชุมพรที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเป็นสีเหลืองทองอร่ามคนจองกันข้ามปีเลยทีเดียวครับโดยคุณศรีวพรมาแต้มหรือว่าคุณเอเจ้าของสวนทุเรียนสีทองถ้ำสิงห์จังหวัดชุมพรได้กล่าวว่าเมื่อแปดปีที่ผ่านมาพบว่ามีทุเรียนต้นหนึ่งที่อยู่กลางสวนเมื่อลูกทุเรียนเริ่มโตได้เปลี่ยนจากเปลือกสีเขียวเป็นสีเหลืองอลามคล้ายกับทองโดยช่วงแรกคิดว่าทุเรียนเป็นโรคจึงตัดลูกทุเรียนสีเหลืองทองทิ้งและก็เหลือไว้เฉพาะลูกสีเขียวพบว่าต้นทุเรียนต้นเดิมซึ่งมีเพียงต้นเดียวได้ออกผลเป็นสีเหลืองทองอีกสิบหกลูกจากทั้งหมดสามสิบสองลูกจึงสอบถามกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดซึ่งได้ตรวจสอบคุณภาพดินจากโคนต้นไปเทียบกับดินต้นอื่นได้รับการยืนยันว่าไม่มีความผิดปกติตนและสามีเห็นว่าเป็นความแปลกและเชื่อว่าทุเรียนต้นนี้เป็นผลไม้มงคลจึงนำไปมอบให้กับทางจังหวัดหกลูกเพื่อนำไปประมูลในเงินเกือบ สองแสน บาทมอบให้กับองค์กรการกุศลมูลนิธิแก้มลิงหนองใหญ่เพื่อใช้ในการพัฒนาศูนย์ศาสตร์พระราชาในโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริที่ตำบลบางลึกอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรและทำการขยายพันธุ์ทุเรียนดังกล่าวและปัจจุบันได้ขึ้นทะเบียนโดยมีหนังสือรับรองเป็นทุเรียนสายพันธุ์ใหม่เพื่อให้เป็นทุเรียนสีทองเอกลักษณ์เมืองชุมพร ส่วนในปีนี้วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ตนก็ตั้งใจจะมอบทุเรียนผลสีเหลืองทองอร่ามจำนวนสองลูกให้กับจังหวัดอีกครั้งตนและครอบครัวจึงได้เข้าพบกับนายเทียนชัยชูกิตติวิบูลย์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเพื่อเรียนเชิญท่านมาเป็นประธานในพิธีตัดทุเรียนสีทองอร่ามจำนวนสองลูกหนึ่งเดียวในโลกผลไม้มงคลของดีเมืองชุมพรเพื่อนำไปประมูลนำรายได้มอบให้แก่สภากาชาดจังหวัดชุมพรต่อไปครับ
ในในในฐานะที่เป็นสวนที่มีทุเรียนสายพันธุ์ใหม่เป็นพันธุ์สีทองที่มีลักษณะพิเศษ ซึ่งสีทองก็เป็นสีมงคลอยู่แล้วนะคะ อยากจะให้แบบ ทุเรียนพันธุ์นี้เป็นทุเรียนที่ขึ้นชื่อของจังหวัด เป็นทุเรียนที่เมื่อนึกถึงจังหวัดชุมพรก็ทุเรียนสีทองค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะให้ทางจังหวัดหรือเกี่ยวกับประเทศไทยของเราที่เขา พัฒนาสายพันธุ์นี้หรือเอาสายพันธุ์นี้ไปแพร่ขยาย เราก็จะให้ทางกับหน่วยงานของรัฐหรือของที่ของจังหวัดชุมพรที่เขามีตัวตนที่แน่ชัด เราพร้อมที่จะให้เขาไปเพื่อพัฒนาต่อยอดแจกจ่ายหรือจำหน่ายให้กับเกษตรกรต่อไปค่ะ ส่วนทางสวนเราก็จะมีการ ขายลูกทุเรียนของเราหรือขายกิ่งไป เรื่อยๆค่ะ